เพราะการสอนกรรมฐานวันก่อนๆถ้าที่เคยฟังมา ไม่มีพระสูตรแทรก แต่ว่าวันนี้มีพระสูตรแทรกและเป็นพระสูตรที่มีความสำคัญแปลกกว่าอย่างอื่น อ้างอิงถือว่าทานเป็นปัจจัยให้ได้พระอรหันต์ในเบื้องหน้า และหมายความว่าชาติก่อนโน้นเคยให้ทานมา ผลของทานเป็นปัจจัยให้สำเร็จอรหันต์ในชาตินี้ แต่ว่าท่านผู้นั้นในท้องเรื่องของนิทาน ก็มีความเป็นว่าท่านเป็นคนฆ่าสัตว์คือฆ่านก ดักนกยิงนกต่อนกเอามาขาย ถ้าวันไหนเหลือ ก็เก็บไว้วันพรุ่งนี้ย่างไว้ถ้าเหลือมากๆย่างมั่งเก็บเป็นมั่ง เวลาเก็บเป็นๆก็เกรงว่านกจะบินหนีไปหักแข้งนกจะบ้าง หักกระดูกปีกด้วยบ้าง ปล่อยให้นกได้รับความทรมานเจ็บปวดท่านก็ไม่รำพึง เป็นแต่เพียงว่าท่านต้องการว่าวันพรุ่งนี้ยังมีเนื้อสดของนกขายก็แล้วกัน บาปของท่านขนาดนี้ความจริงๆแล้วก็ต้องลงอบายภูมิ ในเมื่อจุไลเธอฟังไปเธอก็คิด ต่อไปพระคือหลวงปู่ท่านก็บอกว่า โดยเฉพาะบุคคลคนนี้ขอออกชื่อ นึกชื่อออกว่าท่านติสสะ ต่อมามีชื่อต่อข้างหน้าว่าโพธิคัต ก็รวมเป็นชื่อเดียวกันว่าโพธิคัตติสสะจึงแปลเป็นใจความว่าท่านโพธิคัตที่มีร่างกายเน่า เมื่อท่านโพธิคัตมีร่างกายเน่าขณะที่เป็นนายพรานนก ฆ่านกทุกวันเป็นประจำเพราะเป็นอาชีพประจำแต่ได้ว่ามาวันหนึ่งมีพระอรหันต์มาบิณฑบาต ท่านก็ไม่รู้ว่าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ แต่มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนมีบาปสร้างบาปทุกวัน แต่ว่าวันนี้พระท่านมาโปรดก็ขอทำบุญสักครั้งหนึ่ง จึงนิมนต์พระท่านหยุด แล้วรับบาตรท่านมา ก็สั่งคนในบ้านบอกว่าให้แกงทำแกงทำกับข้าวให้อร่อยที่สุดในเนื้อนก เมื่อทำเสร็จแล้วก็ใส่บาตรพระไป ท่านตามที่รับคำแนะนำมานั้นบอกว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัส จึงพระถามว่าท่านโพธิคัต ทำบาปอะไรมาไว้ ร่างกายของโพธิคัตจึงเน่ากระดูกก็แตกร่างกายก็เน่า เดิมทีเป็นตุ่มเล็กๆทั่วตัว หลังจากนั้นตุ่มเล็กๆก็โตเท่าเม็ดถั่วเขียวทุกหัวเหมือนกัน และหลังจากนั้นก็โตเท่าเม็ดถั่วเหลือง โตเท่าผลมะตูมและโตเท่าผลส้ม จะรวมความว่าโตเต็มที่ก็แตกเป็นน้ำเหลืองทั้งตัวเน่าลุกไม่ขึ้น ต่อมากระดูกของร่างกายก็แตก รับทุกขเวทนามาก พระถามว่าท่านปูติคัตทำบาปอะไร จึงได้รับทุกขเวทนาอย่างนี้ ตอนนั้นตามคำสอนของพระพระท่านก็บอกว่า พระปูติคัตเดิมทีเป็นพรานนกตามที่กล่าวมาแล้ว เพราะบาปฆ่านกบาปหักกระดูกนกโดนหักแข้งหักขาหักกระดูกปีก จะได้บาปฆ่านกเป็นเหตุให้เป็นหนองทั้งตัว บาปหักกระดูกแข้งกระดูกขาเป็นเหตุให้ร่างกระดูกในร่างกายแตกลุกไปขึ้นมีทุกขเวทนามาก จนกระทั่งพระพุทธเจ้าต้องไปรักษาพยาบาลเอง แต่ขณะที่พระพุทธเจ้าทรงเช็ด ร่างกายที่เปื้อนไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลือง แห้งดีแล้วร่างกายเธอก็เบา จุลัยดินพระท่านแนะนำคือหลวงปู่แนะนำว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่าติสสะ ร่างกายของเธอนี้ไม่นานนัก ก็จะมีวิญญาณไปปราดแล้ว ก็จะเป็นร่างกายก็ร่างกายนี้จะเป็นของทับแผ่นดิน ซึ่งไม่มีใครเขาต้องการ เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ พอท่านโพธิคัตฟังอย่างนี้จิตก็จับที่ร่างกายของเราไร้ประโยชน์ อีกไม่ช้าไม่นานก็ไปมีวิญญาณไปปราดแล้วคือวิญญาณออกแล้ว เมื่อวิญญาณออกไปร่างกายนี้ไม่มีใครเขาต้องการไม่ว่าศพไหนทั้งหมด เธอก็คิดต่อ ศพทุกศพ ขณะที่มีชีวิตอยู่จะรักกันแสนรักขนาดไหนก็ตาม แต่เมื่อกลายเป็นศพแล้วทุกคนก็ส่งศพเข้าวัดบ้าง ส่งศพเข้าโรงพยาบาลบ้างส่งศพเข้าหลุมฝังศพบ้าง ส่งศพไปเผาซิบ้าง รวมความว่าความรักเดิมไม่มีความหมาย เธอก็คิดตาม ในเมื่อท่านปุริคัตคิดตามอย่างนั้นแล้วในที่สุดท่านก็บรรลุอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาญาณ และในเวลาเดียวกันนั่นเองก็นิพพาน ต่อมาพระก็ถามว่าเมื่อพระถามพระพุทธเจ้าตอบ ว่าปุริคัตที่มีร่างกายกระดูกแตกมีเน่าเพราะฆ่านกกระหักกระดูกนก พระก็ถามต่อไปว่าเพราะอะไร เวลานี้พระปุริคัตไปไหน พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าท่านโพธิคัตไปนิพพาน แล้วก็ถามว่าโพธิคัตป่วยขนาดนี้ แล้วแกไปนิพพานได้ อาศัยกรรมอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยสมัยชาติก่อนทำอะไรไว้พระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในสมัยชาติก่อนเมื่อโพธิคัตเป็นพรานฆ่านก เวลานั้นได้ถวายอาหารกับพระสงฆ์อิ่มครั้งหนึ่งในชีวิต คือว่าในชีวิตของเขานั้นถวายครั้งเดียว อาศัยที่ทานถวายแก่พระอรหันต์ครั้งนั้นเป็นปัจจัยให้โพธิคัตได้เป็นพระอรหันต์ในชาตินี้และปณิพาน